สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีกับบรรยากาศตอนเย็นครับดูครับใบบุญทำอะไร
ได้รองเท้า อยากได้รองเท้าพ่อ
ดูครับแม่มาทำความสะอาดให้
อยากได้รองเท้า
ป่วนทันที
หนูอยากได้รองเท้า
นะครับมาทำอะไรเห็นแม่ใส่รองเท้าสีเหลืองอยากได้
อยากได้รองเท้ารองเท้าสวย
เล่นแล้วครับเล่นแล้วตอนนี้นะครับ ดูครับเดินตามเลย เป็นเด็กขี้ดื้อขี้ซนครับ นี่ครับดูใบบุญของเรา พยายามจะช่วยแม่พยายามจะป่วน นะครับ แม่ก็ทำความสะอาดให้คือออกจากไม่ได้ครับฝนตกพายุเข้าหลายวันครับทีนี้ออกจากบ้านไม่ได้ครับผม แฉะหมดเลยครับเปียกหมดนู่นครับคลองนู่นก็เปียกครับนู่นครับ ออกจากบ้านไม่ได้เลยช่วงนี้ครับผม ใบบุญให้ความสนใจกับรองเท้าคู่นี้มากครับ พยายามดมกลิ่นอยากได้ มันอะไรเหลืองๆนี่มันเป็นกล้วยหรือเปล่าหรือมันอะไร
สวยสวยสวยรองเท้าสวยสวย
แม่ให้หนูนะแม่นะแม่ แม่ให้หนูแม่ แม่ให้หนู
ไหนไหนรองเท้าไหน
แม่ให้หนูนะ ดูสิดูสิไล่ชนแม่แล้วทีเนี้ย เอาแล้วไล่แกล้งแม่แล้ว แกล้งแม่มวยแล้วยิงชนแล้วไล่ชนแล้วชนเลยโอ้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 ยทำอะไรทำอะไรดูสิไปอ้อนอะไรแม่ไปขอรองเท้าแม่ แม่
รองเท้าสวยรองเท้าสวยนี่รองเท้า
ดูสิดูสิ หาเรื่องโอ้ยโอ้ยดูสิดูสิโอ้หนูอยากได้รองเท้า นะครับเด็กดื้อเด็กซนครับแม่ทำความสะอาดให้ นะครับวิ่งไปวิ่งมานี่ครับ นี่เลยเป็นของเราครับขี้เล่นครับ ตัวป่วนประจำบ้านครับ อยากออกแต่ออกไม่ได้พี่น้องมันแฉะครับพี่น้องนี้ คือฝนมันตกทั้งวันครับวันนี้ก็ตกทั้งวันเมื่อเช้าก็ตก ตกไม่มีเวลาพักผ่อนเลยครับตกเนี่ยตกทั้งวี่ทั้งวันนะครับ นี่ครับควานมวยก็มาช่วยทำความสะอาดให้วันนี้ นะครับ นี่ครับดูถอยหน้าถอยหลังปวดแม่ดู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 ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ดูชนแล้วชนแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วแม่กัดแล้ว นี่ครับแม่ทำความสะอาดให้ประมาณนี้ครับ ลูกสาวก็จะป่วนตลอด จะกวนแม่ตลอดดูครับดู ดูไม่ออกจากหางแม่ครับดูครับดูครับกัดกัดพยายามจะกัด พยายามจะชนพยายามจะกัดพยายามจะดัน นี่ครับพยายามจะเดินตามพยายามจะเดินตามพยายามจะหาเรื่องหาเรื่องเล่น โอ้ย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 ทำอะไรทำอะไรดูสิโอ้ยชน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 คุกเข่าขอแล้วคุกเข่าเล่นด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พยายามชวนแม่เล่นด้วย
จ้า จ้าก่อนจ้าก่อนแล้วแล้ว
ชวนแม่เล่นด้วยพยายามจะชวนแม่เล่นด้วย
จ้า เตะเตะจ้าก่อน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 
ดูสิพยายามจะชวนแม่เล่นด้วย
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
เออดีจ้า
จ้า
อยู่ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้แม่ไปเอากล้วยมาให้กินครับ พยายามจะป่วนพยายามจะเล่นนะครับนี่กวาดนี่ในหลุมนี้ด้วยนี่มี นะครับ
โอ้ยแม่
หลุมนี้ที่ไม่ถมไม่ใช่แล้วครับใบบุญเขาชอบนอนตรงนี้ครับเขาจะมีหมอนพิงของเขานะครับผม
โอ้โห
ดูสิดูสิ ดูครับ โตกับสูงเท่าแม่แล้วอุ้ยชนแล้วอุ้ยชนแล้วต้องวิ่งหนีแล้ว ชนแล้วจนชนแล้ว
แม่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไหนกล้วยอยู่ไหนโอ้กล้วยอยู่นู่นกล้วยอยู่นู่นแม่แม่แม่ให้หนูหน่อยเลยแม
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆโอเค
่
จ้าสวยๆ
เมยอ่ะเมยมานี่
จ้าก่อน จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน โอเค จ้าจ้า จ้า จ้า โอเค
เนี่ยครับ แม่ป้อนกล้วยก็ประมาณนี้ครับแย่งมือเนี่ยจาละวันนะครับแม่เนี่ย ไอ้บุญเนี่ยไม่ไม่ธรรมดาครับ ครับแย่งประมาณนี้ครับแย่งประมาณนี้เขาจะไม่กินกล้วยสุกมากนะครับไอ้บุญถ้ากินกล้วยสุกมากเขาจะไม่กินนะครับ เขาชอบกินกล้วยที่กำลังสุกหามๆหน่อยนะครับผม
ดูมือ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 
มือนี้กอดไปเลยนะครับกลัวไม่ได้ครับเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้วันหนึ่งประมาณสิบหวีไม่อยู่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบหวีนะครับ แบบนี้เลยมาทางนี้แม่ก่อนมวยมาทางนี้มาอยู่ฝั่งนี้
กลัวแม่แย่งนะ กลัวแม่แย่ง
นะครับตามเลยครับ ตามเลยครับตามเลย โอ้ยตกใจเสียงเสียงแม่การะเกดเรียกหาแล้วโอ้จ้าสวย อยู่ประมาณนี้ครับเสียงดังฟังชัดเลยครับตอนนี้ โอ้ยดูสิ หมดแล้วสุกให้ให้แม่หมวยกินไปนะมันดิบมาก
อ่ะไม่ไหวหมดแล้ว โบบี
ยังไม่พอครับยังไม่พอกลัวหมด
โบบี
แม่หนูยังไม่อิ่มเลยแม่ดูดูดูแววตาดูแววตา ดูแววตา
มูเล็บลิ้นด้วย
ดูแววตาของเด็กที่จะกิน ที่จะขอกินดูสิไม่ทันครับไม่รู้เคี้ยวหรือเปล่าหรือหรือกลืนเลยก็ไม่รู้นะพี่น้องดูสิดูครับไม่รู้เคี้ยวหรือเปล่าหรืออย่างไรก็ไม่รู้มันเร็วซะเหลือเกินครับมันเร็วซะเหลือเกินเนี่ยครับเร็วซะเหลือเกินดูสิพี่น้องดูสิไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไงครับเร็วซะเหลือเกินดูครับถ้าป้อนไม่ทันก็จะชนนะครับเนี่ยจะไม่ป้อนไม่ทันชนเลยนะครับอาการมีอาการเกลี้ยกล่อมด้วยนะครับผมเนี่ยครับ ดูครับอยู่ประมาณนี้ครับ
หมดแล้วพ่อไปเอามาอีก หมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วอ่าเดี๋ยวไปเอามาอีกครับเดี๋ยวไปเอามาก่อนนะครับไปเอากล้วยก่อนแป๊บเดียว
หมดแล้วเอาไปไหม เดี๋ยวไปบุญก่อน
นะครับประมาณนี้เลยครับ
ถอยถอยถอยก่อน
แม่ก็จะจ้าละวันนี้ใบบุญก็ตามครับตามกลัวไม่ทัน
กลัวกลัวแม่หมด
กลัวแม่จะแย่งนะครับกลัวแม่จะแย่งนะครับ
โอ้ดูดูดูเร็ เอาไปไหม
เนี่ยครับแม่เหมยกินด้วยใบบุญครับใบบุญดูสิตามเลยครับตามเลยนะครับ ตามเลยนะครับผมตามเลย
โอ้ หันมาที่
นะครับจะไม่ปล่อยเวลาไว้ครับจะแบบ ต้องทันใจครับต้องทันใจคือประมาณนี้ครับ สูงเกือบเท่าแม่มวยนะครับตอนนี้นะครับสูงแล้ว
เกินแล้วสูงเลยละ
นะครับ
ไอ้มวยร้อยห้าสิบห้า
เอาให้ทันนะครับตอนนี้ถ้าไม่ทันอารมณ์เสียทันทีนะครับตอนนี้
ปอกไม่ทัน
นะครับเจ้าอารมณ์ด้วยตอนนี้ดูดูครับดูครับต้องเอาให้ทันเลยครับผม ไม่ใช่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้นะโตแล้วนะครับกินเยอะครับเบิร์นวันหนึ่งสิบหวีไม่อยู่นะครับผม
จ้าจ้าสวย
จ้า
สวย
วันหนึ่งต้องอยู่ที่สิบหวีครับผมถึงจะอยู่ได้นะครับ ถึงจะอยู่ตัวนะครับวันละสิบหวีนะครับผม
โอ้ดูกลัวแม่เหมย
นี่ครับกลัวแม่แย่งครับกลัวแม่มือแย่งครับ มาว่าอะไรหนูเนี่ยหนูกำลังจะกินอร่อยอร่อยเนี่ย
โอ้ปอกไม่ทันแล้วปอกไม่ทันแล้ว
เนี่ยครับเต็มที่เลย
ไม่ได้เคี้ยวเลย
ถ้าในดิบมากไม่ต้องให้กินนะ
ไม่ดิบหรอกแต่มันปอกไม่ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาตัวที่พอดีพอดีอ่ะ เนี่ยครับ
โอ้ยแหลบลิ้น
แบบดินรอเลยครับมันไม่ทันครับมันไม่ทันจริงๆ เวลาเด็กหิวนี่จะโมโหนะครับโมโหหิวนะครับผม เนี่ยครับ กินแบบนี้เลยนะครับผม เป็นวิธีของใบบุญที่กินอาหารไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ
เยอะ
นี่ครับดูครับ <laughs> ตามเลยครับตามเลย หน้าตีมากครับหน้าตีมาก ดูครับดูครับมีถอยหน้าถอยหลังงุนงิดงุนงิดไม่พอใจ
จ้าจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยต่อ
ไม่ค่อยอยากทำอะไรแล้วเดี๋ยวนี้อยากกินอย่างเดียวนะครับผม
เหมือนพี่บัวโตเลย อ่ะมาไหม แทงมา
เนี่ยครับ กินอย่างเดียวครับ นี่ครับหนึ่งที่พี่น้องนับเนี่ยหมดไปห้าหกวีนะวันนี้มันตอนเช้าก็ห้าหกวีแล้วครับผมวันนี้ตีไปเกือบสิบวีแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้มือมือ เสร็จแล้วโบเบสุดท้า
ขอบคุณนะครับ
ย
ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านในการติดตามรับชมครับตรงนี้คือเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับนี่ครับ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะโบเบโบเบ
หมดแล้วหมดแล้วไม่ยอมไม่ยอมยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่มนะครับยังไม่อิ่มเดี๋ยวต้องหาอีกนะครับ
จ้าก่อน
นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ เด็กซนครับเด็กซน
โอ้เท่ากันละ
เด็กดื้อนะครับความสูงเนี่ย
เท่ากันละ
อยู่กับแม่มวยเนี่ยเกือบเท่ากันเลยครับผมเนี่ยครับไปเล่นทางนู้นไปไปเล่นทางนู้นไป ดูครับยังยังสนใจรองเท้าอยู่ยังสนใจรองเท้าอยู่ตอนนี้
โทษรองเท้ามาแล้วมาแล้ว ให้ให้ขี่หน่อยว่ะ ให้ขี่น้อย
เนี่ยครับ เดินเล่นอยู่นี่ครับถูกอกถูกใจมีแม่มาเล่นด้วย นะครับอยู่ประมาณนี้เลยครับเด็กหญิงใบบุญของเรา
หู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  อย่าเตะนะ นี่
โอ้ตดใส่เลยมาตดใส่เลย กินเยอะแล้วตดออกเลยนะครับผม นี่ครับเด็กหญิงใบบุญของเรา
ทำไมตดเลย ทำไมตดดังแท้
แม่เหมยก็จะเข้ากล้องด้วยอย่างเดียวครับ เป็นคลิปน่ารักตอนเย็นๆครับบรรยากาศดีๆวันนี้มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมกันครับผมเป็น เรื่องราวดีมาเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ไม่สามารถที่จะออกมาข้างนอกได้ครับเพราะว่าฝนตกและแฉะเหลือเกินพี่น้องนี่ครับดูครับบรรยากาศโดยรวมของเราเนี่ยครับ เราเลยไม่พาออกมาข้างนอกครับนี่ครับหลายคนบอกว่าทำไมไม่พาใบบุญออกมาเล่นเล่นไม่ได้ครับฝนตกพายุเข้าอาทิตย์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับผม อุตุแจ้งมาแล้วนะครับผมฝนตกหนักนะครับก็เลยป้องกันเชื้อโรคให้น้องอยู่ในคอกอย่างเดียวนะครับ นะครับจะได้ไม่ชื้นไม่แฉะนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยวันนี้ทีมงานของเรามาไลฟ์สด อาหารช้างของเราก็น่าจะเป็นวัน ทีมงานของเราจะไลฟ์สดในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ต่อนะครับผมเพื่อที่จะได้ช่วยเหลืออาหารช้างเพื่อช้างตกงานต่อไปนะครับส่วนวันนี้ผมก็ มาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับดูครับเล่นกับแม่หมวยอยู่นู่นครับสวัสดีครับดูครับโอ้ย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 สวัสดีจ้า นะครับยังยังติดใจแม่หมวยครับสวัสดีครับ